กดไลค์ กดติดตาม และสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ต่อด้วยแบบฝึกหัด เก้าจุดสิบเอ็ด นะคะ คณิตศาสตร์ ป สี่ เนาะลุงเนาะเล่มที่สองแล้วนะคะ แบบฝึกหัด เก้าจุดสิบเอ็ด ข้อที่หนึ่ง เขาบอกว่าให้เติมความยาวด้านและหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะ อ่ะ รูปแรกเนี่ยนะ เป็นสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ ที่มีความกว้าง สอง หน่วย แล้วก็ยาว สาม หน่วยนะ อ่ะ กว้าง สอง หน่วย ยาว สาม หน่วยนะคะ มีพื้นที่เท่าไหร่ สี่เหลี่ยมผืนผ้า ให้ท่องว่ายังไงลูก กว้างคูณยาวใช่ไหมคะ ก็เอา สองคูณสาม สองคูณสาม ก็เท่ากับ หก หน่วยเป็นตารางหน่วยนะคะ ตารางหน่วย อ่ะ ต่อไปข้อที่สอง สี่เหลี่ยมจัตุรัสมีความยาวด้านละ นี่ สี่เซนติเมตรนะคะ สี่เซนติเมตร สี่ เซนติเมตร พื้นที่ของสี่เหลี่ยมจัตุรัสท่องว่ายังไงลูก ด้านคูณด้านนะคะ อ่ะ สี่คูณสี่ สี่คูณสี่ก็เท่ากับ สิบหก ตารางเซนติเมตร อ่ะ ข้อที่สามนะคะ รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะ เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสอีกแล้ว มีความยาวด้านละ ห้า เมตรนะคะ สี่เหลี่ยมจัตุรัสก็ท่องว่าความยาวด้านคูณความยาวด้าน หรือท่องว่าด้านคูณด้านนั่นเอง ห้าคูณห้า นะ ห้าคูณห้า ก็เท่ากับ ยี่สิบห้า ตารางเมตรนะคะ ยาวด้านละ ห้า เมตรเนาะลุงเนาะ ข้อที่สี่นะคะ รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าตรงนี้กว้าง สาม นะ กว้าง สาม ยาว เจ็ด นะคะ เด็กๆดูความกว้างดีๆนะ ความกว้างจะสั้นกว่าด้านยาวเสมอนะคะ แสดงว่า สาม คือด้านกว้างนะ กว้าง สาม เซนติเมตร ยาว เจ็ด เซนติเมตร อ่า พื้นที่ก็เอากว้างคูณยาวลูก สามคูณเจ็ด ได้ ยี่สิบเอ็ด ตารางเซนติเมตรนะคะ ตารางเซนติเมตร ข้อที่ห้าค่ะ สี่เหลี่ยมจัตุรัสมีความยาวด้านละ สาม เซนติเมตรนะคะ สาม เซนติเมตร รูปนี้มีพื้นที่เท่ากับด้านคูณด้านนะ ก็ สามคูณสาม ก็เท่ากับ เก้า ตารางเซนติเมตรค่ะ อ่า ต่อไปข้อที่หก สี่เหลี่ยมผืนผ้าแน่นอนนะคะ กว้าง สอง ยาว สี่ กว้าง สอง วา ยาว สี่ วา มีพื้นที่ก็เท่ากับกว้างคูณยาว สองคูณสี่ ก็เท่ากับ แปด ตารางวานะคะ อ่า จะย่อหรือไม่ย่อก็ได้เนาะ ถ้าเขียนย่อก็จะเป็น ตรจุดวจุดนะคะ อ่ะ ต่อไป ข้อที่เจ็ด ข้อที่เจ็ดเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าลูกกว้างเท่าไหร่คะ กว้าง แปดสิบ เซนติเมตรนะ กว้าง แปดสิบ เซนติเมตร ยาว หนึ่งร้อย เซนติเมตรนะคะ เด็กๆห้าม ห้ามเขียนกว้างกับยาวสลับกันนะ ด้านกว้างจะสั้นกว่าด้านยาวเสมอนะคะ อ่ะ กว้าง แปดสิบ ยาว หนึ่งร้อย พื้นที่เท่าไหร่ก็เอากว้างคูณยาวนะ ก็จะได้เป็น แปดพัน นะคะ ตารางเซนติเมตร อ่ะ ข้อที่แปด มีความยาวด้านละหก หก เนาะ ด้านละหกเมตรนะคะ หกเมตรนะ พื้นที่ก็ด้านคูณด้านลูก หกคูณหก เท่ากับ สามสิบหก ตารางเมตรนะคะ อ่ะ ข้อที่เก้า ยาวด้านละ สิบสอง วานะคะ เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสยาวด้านละ สิบสอง วา พื้นที่ก็ด้านคูณด้านนะคะ เท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ตารางวา พื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ คือด้านคูณด้าน ส่วนพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้าให้ท่องก็กว้างคูณอะไรลูก กว้างคูณยาวนะคะ อ่ะ ข้อสิบเนี่ยเป็นผืนผ้านะ กว้าง สี่สิบห้า เซนติเมตรนะคะ ยาว เจ็ดสิบห้า เซนติเมตร อ่ะ พื้นที่ก็กว้างคูณยาวนะคะ สี่สิบห้า คูณ เจ็ดสิบห้า อ่ะ ห้า ห้า ยี่สิบห้า ทดหน้าสอง ห้า สี่ ยี่สิบเอ็ด เฮ้ย ห้า สี่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นะคะ บวก เติมศูนย์เข้าไป เจ็ด ห้า สามสิบห้า ใส่ห้า ทดหน้าสาม เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ด บวกกันได้ห้า บวกกันได้เจ็ด บวกกันได้สาม บวกกันได้ อ่า ตรงนี้สามนะคะ ได้เป็น สามพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า ตารางเซนติเมตร ตลจุด ซมจุดนะคะ อ่ะ ต่อไปด้านล่างลูก วัดความยาวด้านของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากแล้วเติมคำตอบ วัดความยาวด้านเด็กๆต้องใช้ไม้บรรทัดนะคะ อ่ะ ขีดศูนย์ต้องตรงตรงนี้นะ ไปเรื่อยๆนะคะ อ่ะ ตรงนี้ไม้บรรทัดวัดได้ ยาว แปด เซนติเมตรนะ อ่ะ ด้านข้าง ด้านกว้าง ไม้บรรทัดวัดได้ สี่ เซนติเมตร ฉะนั้นก็กว้าง สี่ ยาว แปด นะคะ กว้าง สี่ เซนติเมตร ยาว แปด เซนติเมตร เอาด้านที่เป็นเซนติเมตรวัดนะคะ พื้นที่ก็กว้างคูณยาว แปด สี่ แปด สามสิบสอง ตารางเซนติเมตร ไม้บรรทัดวัดนะลุงนะ อ่ะ ต่อไปตรงนี้ ไม้บรรทัดวัดเหมือนกันลูก ตรงนี้เท่ากับห้าค่ะ ด้านนี้ก็เท่ากับห้าค่ะ แสดงว่าด้านนี้ก็ห้า ห้า เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสลูกยาวด้านละห้าเซนติเมตร พื้นที่ก็ด้านคูณด้านนะคะ ห้า ห้า ยี่สิบห้า ตารางเซนติเมตร